อ๋อใช่ครับช่วงนี้ก็มีทั้งถ่ายละครแล้วก็ถ่ายหนังด้วยครับผมก็จะเกือบเจ็ดวันเลย
อ่า
อ่า
ครับ
เออเต็มเต็ม
ร่างกายร่างกายเป็นยังไงบ้างคะ
ก็นิดหน่อยครับก็อาจจะพักผ่อนน้อยครับช่วงนี้หน้าตาก็อาจจะดูเพลียๆเพราะว่าช่วงนี้ก็มีคนทักเยอะเหมือนกันแบบ
เออ
เออ
ดูดูเพลียๆง่วงๆนะก็ใช่ครับ
เออ
ได้นอนวันละกี่ชั่วโมงคะลูกตอนนี้
นอนน้อยนะคะแต่ละวัน
ก็ประมาณหกหกประมาณหกได้ครับเต็มที่เต็มที่คือหกครับ
อันนี้คือเต็มที่ เออน้อยสุด
น้ำ
ใช่ครับ
น้อยสุดก็คือไม่นอนเลย
น้อยสุดก็ประมาณสี่สามสี่อะไรนะครับผม
อ๋อ
จริงเขาผ่อนนอนแบบ
น้ำหนักลดไหมครับ
อะไรนะครับ
น้ำหนักลดลงไปไหม
น้ำหนักลดไหมช่วงนี้ก็อาจจะมีลดนิดหน่อยครับ
อืม
ก็ผอมลงครับ
เออ
อืม
รู้สึกว่าตัวเองสู้สู้ไปพอสมควร
อ่ะใช่ครับทำงานเหมือนเป็นหนี้ครับ
<laughs> เป็นนี่เลยเหรอ
<laughs> ครับผม
แล้วเป็นจริงไหม
อ๋อไม่ไม่ไม่ได้เป็นครับไม่เป็นครับผม
ไม่เป็นนะ เออเออเออ
แต่มันยังไม่ได้ส่งผลถึงสุขภาพถึงขั้นป่วยอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
อ๋อยังครับตอนนี้ก็ยังสุขภาพร่างกายแข็งแรงอยู่ครับแต่ว่าก็จะพยายามรักษาสุขภาพให้ดีมากยิ่งขึ้นกว่านี้แล้วกันครับ
อืม อย่างวิตามินอะไรเงี้ยต้องบำรุงไหมฮะกับ
ก็ก็มีกินบ้างครับผมมีอัดบ้างครับ
เออเออยังแข็งแรง
เออ
ยังพร้อมที่ออกมาทำงานเจอผู้คนได้อยู่
ใช่ครับผมพร้อมครับพร้อมเจอทุกๆคนเหมือนเดิมเลยครับ
อ่า
แต่ตอนนี้มี
ช่วงช่วงนี้เราพอเริ่มคลายล็อกเริ่มแบบว่าออกงานงานอีเวนต์งานอะไรเริ่มมาแล้วความรู้สึกเราเป็นไงบ้างครับ
อะไรนะครับ
เริ่มออกงานได้แล้ว
เริ่มออกงานได้แล้วช่วงนี้เริ่มมาตรการเริ่มผ่อนคลายแล้ว
อ๋อเริ่มออกงานได้แล้ว อ๋อก็ก็โอเคนะครับก็ถือว่าดีเลยครับผมแต่ว่าเสียดายที่ว่าช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้ไปอีเวนต์นะดิ
อืม
เออ
เออเออเออ
ได้
ช่วงนี้ผมผมจะถ่ายละครกันหนักค่อนข้างเยอะครับผม
เออ
นั่นแหละครับ
แต่แต่ว่าถึงแม้ว่าไม่ค่อยได้ออกอีเวนต์ถ่ายละครกันหนังอยู่ในกองเยอะแต่ว่างานโฆษณายังแน่นนะงานพรีเซนเตอร์ยังแน่นอยู่นะ
อ่าก็มีมาเรื่อยๆครับก็ยังสามารถรับเพิ่มได้อีกครับ
รับได้อีกเหรอฮะ
เราได้อีกครับ
เหลืออะไรอะกับเราเหลืออะไรบ้างที่ยังขายได้ลูก
ก็ก็รอบที่แล้วก็มีแล้วมีแชมพู
เออ
อ่า
แชมพูก็ยังไม่มีครับ
อ่า
เออ
เอ่ออะไรอีกครับ
อยากขายอะไรอีก
เอ่อที่โกนหนวดไหมครับ
ก็หนวดก็เข้าได้เออ
เออที่โกนหนวดอะไรพวกนี้ก็ยังเข้าได้อยู่นะครับผม
เออ
แล้วหัวจดเท้ายังยังแสดงยังไม่ครบ
ยังไม่ครบครับ
เออ
ยังครับแว่นแว่นก็ได้นะครับมีแว่นครับ
อ่า
เวลามีใช่ไหมคะ
อ่าถ้าติดต่อมาก็เดี๋ยวมีให้ครับ
อ่า
ปีนี้ปีนี้มีพรีเซนเตอร์เข้ามาเข้ากี่ตัวแล้วครับถ้าที่
ถ้าจากของเก่าก็ประมาณสิบครับผมแต่ว่าก็อาจจะมีเพิ่มบางตัวนิดหน่อยแต่ก็อยากให้รอติดตามกันดูครับ
อืม อืม
เพิ่มมาอีกอีกหลายตัวไหมคะก็ค่ะ
ก็รอติดตามดีกว่าครับผม
อ่าแปลว่ายังบอกไม่ได้มีเซอร์ไพรส์หรือว่าไง
อืม ยังบอกไม่ได้ครับยังบอกไม่ได้ก็อาจจะเซอร์ไพรส์แหละครับผม
เออก็ถือว่ากระแสยังดี
หวังว่าทุกคนจะเซอร์ไพรส์กันครับ
อืม
ถือว่ากระแสยังดีนะถึงแม้ว่าเราจะอยู่ตามกองละครเป็นถ้าเป็นส่วนใหญ่อะไรเงี้ย
อ่าใช่ครับพี่ๆแฟนคลับทุกคนก็พยายามตามหาเราครับผมเพราะปกติเวลาเราถ่ายละครอะไรพวกนี้เราก็จะค่อนข้างเงียบในโลกโซเชียลพี่เขาจะแบบคอยตามคอยเล่นแท็กคอยอะไรให้ทำให้เรา
เออ
อ่า
ไม่เงียบด้วยครับ
วันนี้ก็
ก็คือออกแท็กตามหาเราว่ากัฟหายไปไหน
ใช่ครับ ใช่ประมาณแบบคิดถึงคิดถึงอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ เราเราเราหนักใจไหมเพราะว่าเหมือนเราหายไปไม่ได้เลยแฟนคลับก็ตามหาเราตลอดทุกครั้งเลยอ่ะ
เออ
ก็ไม่หนักใจนะครับเพราะเพราะเพราะผมเชื่อว่าพี่ๆแฟนคลับที่เขาตามเขาก็คิดถึงแต่ว่าถ้าถ้าเราถึงถึงเราติดงานจริงๆเนี่ยพี่ๆแฟนคลับเขาก็เข้าใจครับ
เออ เราจะอัพแบบโซเชียลอะไรบ่อยขึ้นไหมล่ะแฟนคลับได้รู้ความเคลื่อนไหวนิดนึงว่าเออเราอยู่ดีมีสุขนะ
เอาจริงๆนี่ก็อัพบ่อยกว่าเดิมแล้ว
เออ
น้อยมาก
<laughs> อาอาจจะอาจจะน้อยอยู่แต่ก็พยายามบ่อยกว่าเดิมนะครับก็พยายามจะให้บ่อยมากยิ่งขึ้นแล้วกันครับ
เออ เออ
เรียกว่าเราก็คือเหมือนเข้าไปคอยส่องแท็กดูว่าแฟนๆถามหาอะไรอย่างนี้ตลอดเลย
ใช่ส่วนใหญ่เราจะชอบเข้าไปส่องแท็กใน Twitter ครับผมก็เลื่อนนั่งส่องทุกวันนะครับ
อืม อืมอืม
แสดงว่าต้องมีอะไรอัปเดตทุกวัน
ใช่ครับก็เห็นพี่ๆแฟนคลับรู้เรื่องอะไรเราก็รู้ด้วยครับ
ปล่อยว่างไม่ได้
ใช่ครับ
เออช่วงนี้เห็นว่าเข้าเข้าป่าบ่อยด้วยไปถ่ายหนังพี่แอนเป็น
อาใช่ครับผมก็เรื่องบัวผันฟันยับครับผมตอนนี้ก็ใกล้ถ่ายจบแล้วถึงเข้าป่าแต่ผมก็รู้สึกว่ามันก็เป็นอะไรที่ใหม่สำหรับเราแล้วเราก็เป็นคนที่ชอบแบบธรรมชาติอะไรพวกนี้อยู่แล้วการไปอะไรพวกนี้ก็คือเป็นเรื่องเหมือนกับเราไปสนุกมากกว่าครับผม
เห็นก่อนหน้านี้มันมีภาพแบบออกมาด้วยว่ามือเรามันเป็นแผลอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อใช่ครับเพราะว่ามันเป็นซีนที่ต้องใช้ศิลปะการต่อสู้นิดนึงครับผมแล้วมันเป็นซีนต้องใช้ดาบครับแล้วพอถือดาบทั้งวันเงี้ยแกว่งทั้งวันทั้งวันทั้งวันมันก็อาจจะมีพองมีอะไรนิดหน่อย
อืม อ๋อแต่ไม่ได้เป็นแบบว่าอุบิเหตุระหว่างกองถ่ายทำอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
อ๋อไม่ครับไม่
เออเออเออเพราะว่า
การทำงานกับพี่แอนเป็นไงบ้างครับ
สนุกครับพี่แอนน่ารักครับผมคือ อย่างกองบัวผันฟันยับเนี่ยเราก็จะไปแนวแบบ comedy เนาะเราก็จะไปแบบสนุกสนุกครับผมพอไปเจอพี่แอนเจอพี่จ้าเจอพี่ไฮหรือว่าเจอพี่ก๊อตจิเนี่ยในบรรดาแก๊งๆเนี่ยพอเขาอยู่ด้วยกันก็จะมีความแสบความสนุกครับผม
อืม อืม
ทำให้
แต่พี่แอน
ทันเขาไหมคะเราทันเขาไหมคะ
กองไม่เงียบ
ผ่าน
ทันทันทุกคนครับแต่จะไม่ค่อยทันพี่จาครับ
เอ่อ
พี่จาพี่จาเขาสุดยอดจริงครับ
อย่างพี่แอนเขาเป็นสายละลายพฤติกรรมอะไรเงี้ยตอนที่เขาทำงานกับเราเขาละลายใช้วิธีไหนละลายพฤติกรรมเรา
อ่าใช่ครับ พี่แอนเอาจริงๆต้องบอกว่าผมดีที่ก่อนหน้าที่จะมาถ่ายเรื่องบัวผันเนี่ยผมมีโอกาสได้ทำงานกับพี่แอนมาก่อนแล้วเราเลยมีโอกาสได้คุยได้แบบแลกเปลี่ยนความคิดกันอยู่แล้วพอมาเจอในบัวผันก็เลยเอออาจจะเกรงน้อยลงกว่าเดิมแต่ก็ยังมีความเกรงอยู่แต่พี่แอนเขาพยายามชวนคุยนี่แหละครับทำให้เราแบบละลายพฤติกรรม
อืม เออ เออ เออ
แต่พี่แอนเขากังวลเรื่องบทนะเป็นไงบ้างจริงๆแล้วเป็นการทำงาน
อ๋อ มันอาจจะใหม่ด้วยนะครับสำหรับสำหรับพี่แอนนะครับเท่าที่เท่าที่ได้ยินมาเห็นว่ามันใหม่สำหรับพี่แอนด้วยเพราะว่ามันจะเป็นแนว
อืม
comedy เราก็จะเห็นแบบพี่แอนใน look แบบสวยๆหรือว่าจะเป็นแนวแบบดราม่าอะไรอย่างเงี้ยซะส่วนใหญ่ใช่ไหมครับแต่นี้ก็จะมาเป็นแนว
อืม
comedy ก็อยากให้ติดตามกันผมรับรองว่าสนุกแน่นอนพี่แอนเก่งมากครับ
ที่ถ่ายที่ถ่ายมา
เออ
comedy comedy เขาได้ไหมพี่แอน
comedy ได้นะครับพี่แอนเอาจริงๆไม่ต้องพูดก็ฮาแล้วพี่แอน
เออ
แล้วจริงเหรอ
เออ
จริงครับเดี๋ยวรอติดตามครับ
เราเราหมายถึงว่าอะไรแค่แบบพี่เขาแบบว่าหน้าเฉยๆก็ฮาแล้วเหรอหรือยังไง
ฮาแล้วครับผม
หรอ
อยากอยากให้ดูมากเลย
แล้วได้เห็นรูปแบบใหม่ของพี่แอนแล้วงานเรื่องนี้
อะไรนะครับ
ได้เห็นภาพลักษณ์ใหม่ของพี่แอนแล้วเรื่องนี้
ใช่ครับผมผมถือว่าผมโชคดีมากเลยนะที่แบบได้ร่วมงานกับพี่แอนและได้เห็นพี่แอนในมุมใหม่ๆแบบนี้เลยซึ่งแบบมันเป็นอะไรที่แบบแปลกตาผมมากครับ
อืม เออจังหวะ comedy มันยากไหมกับพอเราต้องเล่น comedy เต็มตัว
ยากครับยากผมว่า comedy สิ่งที่ยากที่สุดนี่ก็คือเรื่องจังหวะเนี่ยแหละครับแต่ว่าดีที่เราได้พี่ยอดกับพี่ตุ๋ยที่เป็นผู้กำกับกับ
อืม อืม
Executive Producer มาช่วยครับผมแล้วเขา
อืม
โหดเรื่องพวกมุกอะไรพวกนี้อยู่แล้วเขาแบบคอยแนะนำทำให้แบบมัน
อ่า
flow ไปเวลาถ่าย
อ่า
เขาเริ่มเปิดประเทศประเทศผ่อนคลาย
งาน
ในบัวผันเหรอครับ ในบัวผันโหมันมันไม่ไม่น่าจะแชร์ได้
อันนี้ spoil เหรอ
<laughs> เพราะเพราะว่ามันมัน
เดี๋ยวกลัวกลัวจะเป็นงาน spoil
เออเออเออเดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุด
อ่าก็
เออ
ก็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 อยากให้เราติดตามกันดีกว่าครับผม
เออ
นั่นแหละครับกลัวกลัวจะไป spoil
เออเดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุด
พี่เขา
อ่ะยกยก
อ่ะเขาเริ่มเปิดประเทศแล้วอะไรอย่างเงี้ย plan ไปต่างประเทศมีมายังแฟนคลับต่างประเทศเรียกร้องมานานแล้ว
อ๋อมีแล้วครับผมตอนนี้ก็มี plan ไปประมาณ สองถึงสาม ประเทศแล้วครับก็มีทั้งไปจัด
อืม
fan meet ก็มีแล้วก็มีไปทำงานด้วยก็มีครับ
ในเอเชียเกาหลีหรือไอตรงไหนบ้างประเทศ
อืม
ก็
ไหน
อ่าเป็นในโซนเอเชียก่อนแล้วกันครับผม
คร่าวๆนี่จะ
ใช่ไหมครับ
ใช่ไหมคะ
<laughs> คร่าวๆนี่จะเป็นช่วงประมาณเดือนไหนก็เพราะว่าเราก็คิวงานละครคิวหนังยังแน่นอยู่เลยอะไรเงี้ย
ใช่ครับผมก็อาจจะ รอถ่ายเอ่อมัดหัวใจยัยซุปตาร์ให้จบก่อน
อืม
อ่า
สักเรื่องหนึ่งครับแล้วก็อาจจะค่อยมาเคลียร์กันที่หลังว่าจะไปในช่วงวันไหนอะไร
ก็รอคิวให้มันหลวมๆก่อนเนาะ
ใช่ครับ
อืมโอเค
อย่างก่อนหน้านี้ที่ไปถ่ายมัดหัวใจที่ภูเก็ตบรรยากาศ
ครับ บรรยากาศเป็นยังไงล่ะครับ ก็ร้อนครับ <laughs> คือ เหมือนกับสภาพอากาศไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่ครับผมอย่างวันที่เราต้องถ่าย outdoor อย่างเงี้ยครับผมฝนก็จะตกหรือว่าวันที่เราต้องออกเรือแล้วเราต้องการแสงแดดอย่างเงี้ยเมฆก็จะครึ้มมาอะไรอย่างเงี้ยครับผมหรือว่าวันที่เราต้องออกกลางแดดแจ้งๆเงี้ยครับผมแดดก็เปรี้ยงเลยครับแบบไม่ไม่ค่อยมีเมฆเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยแต่ก็สนุกดีครับ
แต่มันมันมีแฟนๆมามารอดูด้วยนะตรงกลาง
ใช่ครับก็มีพี่ๆแฟนคลับหรือว่าพี่ๆที่ที่อาศัยอยู่แถวนั้นนั่นแหละครับผมพอเห็นเป็นกองถ่ายมาเขาแบบอุ๊ยพี่เจนนี่นี่อะไรนี่เขาก็เลยถ่ายกันครับ
มีมีเกรงมีเขินบ้างไหมแฟนๆมารออะไร
ก็ไม่เกร็งนะครับผมเพราะว่าเราก็โฟกัสกับการทำงานการถ่ายละครของเราอยู่แล้ว
แล้วคะวันนี้เราเห็นแฮชแท็กมิถุนาพารักส่งมิว-กลัฟหรือยังคะ
อันไหนครับ
ขึ้นเทรนด์ขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์เลยค่ะวันนี้
อ๋อยังไม่ได้ดูเลยครับ
อืมค่ะ คือแฟนคลับก็ยังคิดถึงคู่ของมิวกับกลัฟอยู่อะค่ะ ตอนนี้เราได้ติดต่อมิวบ้างไหมคะ
อ๋อช่วงนี้ไม่ค่อยได้คุยเลยครับผมเพราะว่าอย่างที่ทุกคนทราบกันก็คือผมก็ถ่ายละครเยอะด้วยและอย่างพี่มิวอย่างเงี้ยเขาก็มีทั้งซีรีส์มีทั้งเพลงมีทั้งอะไรของเขาค่อนข้างเยอะด้วยครับผม
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อินเสิร์ตครับ